เมื่อน้องชายเอาประทัดไว้ที่จับประตู เอาถุงน่องใส่หน้าพี่สาว ต่อด้วยเอาป้ายยี่ห้อรถหรูใส่ที่มือไว้ น้องทำเอกสารใบแจ้งจับว่าไปขโมยของเขามา จากนั้นเขารีบไปตามแม่ แม่กำลังดื่มน้ำหวานซ่าซ่าอยู่ เขาบอกให้แม่หยุดดื่มได้แล้ว รู้ไหมพี่เมาจนไปขโมยของเขามา แม่ไม่เชื่อ แถมบอกว่าน้องเหลวไหลใส่ร้ายพี่อีก แม่เข้ามาดูกับตาว่าน้องไม่ได้พูดมั่ว มีเอกสารแจ้งจับจริง ๆ จากนั้นแม่ปลุกพี่ หวังเจียเจียลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ เธอตื่นขึ้นมาด้วยความงง น้องพูดต่อ แม่เห็นไหมว่าพี่เมาจนไปขโมยป้ายรถคนอื่นมา ตอนนี้เจ้าของรถโมโหมาก แม่ยื่นเงินให้แล้วบอกให้เอาเงินไปรับผิดชอบเขา น้องเปิดราคาให้ดู แถมบอกอีกว่าเงินเท่านี้มันไม่พอ ต้องจ่าย 20,000 กว่าบาท แม่อึ้งบอกให้รีบเอาไปคืนเจ้าของเดี๋ยวนี้เลย แกล้งเท่านี้ไม่พอ เปิดผ้าห่มมามีล้อรถ น้องบอก พี่ยังไปขโมยล้อรถเขามาอีกนะ เธอถึงกับงงว่ามันเกิดอะไรขึ้น เธอเลยจะไปเอาคืน เปิดมาเจอแม่นอนอยู่ในสภาพโดนเทปรัด เธอถามน้องทำกับแม่แบบนี้ได้ยังไง แกเกินไปแล้วนะ เธอดึงเทปออกให้แม่เสร็จ น้องเปิดผ้ามามีอีกหนึ่งชั้น น้องรีบปลุกแม่ แม่ตื่นขึ้นมาด้วยความงง เห็นเทปอยู่ในมือพี่ เขาใส่ร้ายพี่ต่อ บอกว่าพี่มัดตัวแม่ เพียงแค่ว่าแม่ไปบ่นเธอ เธอพูดไม่ออก วิ่งหนีออกจากห้อง สรุปน้องเอาประทัดไว้ตรงที่จับประตู สุดท้ายโดนแม่เอาคืน ใช้เทปรัดตัวจนเดินไม่ได้